อันนี้ก็ไม่ได้กินมาแบบ นานมากๆเหรอเออตัวใหญ่เนาะ เนี่ย
นี่ก็มาเฝ้า มาเฝ้าใหญ่เลยเนี่ย ไปนอนไป ไปนอนไป Good morning เช้าอันสดใส <laughs> หรือเปล่า รู้สึกเหมือนเมื่อคืนฝนจะตก เช้านี้มีกาแฟกับขนมจีบนะคะ อยู่บ้าน มาหลายวันก็คือ ต้นไม้ก็คือ ผักของเราก็ตายนะคะ เหี่ยวเฉา ไม่มีใครรดน้ำต้นไม้ <laughs> ต้นดอกไม้ เหมือนฝนจะตกอีก
อุ่นมันไม่อุ่นมือ
อืม เดี๋ยวจะฝานมะละกอแล้วก็แช่น้ำใส่ตู้เย็นไว้ สายๆจะเอาออกมา เพราะว่าการแช่น้ำ แล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นจะทำให้เส้นมะลิเส้นมะละกอกรอบ มะละกอที่นี่ก็ค่อนข้าง ราคาก็แพงอยู่นะระดับหนึ่งทำแบบ จะบอกว่าแพงไหม กินบ่อยไม่ได้อะประมาณนี้ โอเคเราก็จะล้างหน้าแปรงฟันเนาะกีตาร์จะชอบล้างหน้าแปรงฟันหลังอาหารเช้านะคะ เพราะว่าไม่ชอบแปรงฟันก่อนไปกินข้าวเช้า เพราะว่ามันกินข้าวไม่อร่อย แล้วก็ดื่มกาแฟไม่อร่อยก็เลยชอบเอ่อทานข้าวอะไรตอนเช้าให้เสร็จแล้วค่อยมาแปรงฟันล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็บ้วนปาก อันนี้มันบีบแล้วมันก็จะขึ้นมา วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แต่บ้านกีตาร์จะลงครีม ตัวนี้นะคะของ Kiehl's แค่นี้พอ ก็จะลงอันนี้ไป ทั่วๆหน้า พอให้หน้ามันแบบไม่ดูแห้งๆเกิน เดี๋ยวลงตัวนี้เพิ่มไปอีกตัวนะคะ ใกล้หมด กีตาร์ใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็น Sleeping Mask แต่ว่า จะเอามาทาตอนเช้านี่แหละ เพราะว่าทาแทนลิปมันทาบางๆ แค่นี้พอ วันนี้ก็เป็นวันหยุดวันสุดท้ายเนาะ วันหยุดละพักร้อนวันสุดท้าย กีตาร์ว่าจะตัดคลิปสักคลิปหนึ่งลงคลิปสักคลิปหนึ่งเนาะวันนี้ เพราะว่าดองคลิปไว้เยอะมาก ตั้งแต่ คลิป ต้นเดือนสิงหา ตอนนี้กลางเดือนสิงหายังไม่มีคลิปลงเลย เดี๋ยวก็จะตัดคลิปนี้นิดหน่อยแล้วก็ เดี๋ยวไปตำส้มตำกินนะคะตอนบ่ายๆ อย่างที่ทุกคนเห็นคุณภาพของวิดีโอเนาะกีตาร์ใช้ iPhone สลับกันในการถ่ายมี iPhone สิบสอง แล้วก็ iPhone X เนาะ แล้วก็ตัดต่อก็โปรแกรมแอปในมือถือในการตัดต่อนะคะ แอปที่กีตาร์ใช้ในการตัดต่อชื่อว่าแอปนี้นะคะ อุ้ย L W V W L O ไม่รู้ว่าออกเสียงยังไงเนาะ กีตาร์ก็ใช้แอปนี้ในการตัดต่อคลิปเกือบหลายคลิปอยู่เลยตั้งแต่ซึ่งมันก็ใช้ง่ายมากๆเลยนะ ก็จะตัดต่อคลิป One Day with Me นะ ตั้งได้หนึ่งคลิปเป็นอย่างต่ำ เพราะว่า ดองไว้เยอะมากดูสิ คลิปที่กีตาร์ถ่ายไว้ จะเยอะประมาณนี้นะ เราจะย้อนไป One Day with Me ก่อนที่เราจะไปบ้านพี่สาว กดกดกดว่าจะเอาคลิปไหน แล้วก็ไปตัดนะคะ ใส่เพลง ใส่เอฟเฟกต์ใส่นู่นนี่นั่นเนาะง่ายๆเลย เพราะว่าขนาดง่ายๆยังใช้เวลาในการตัดเลยเนาะ เดี๋ยวกีตาร์ตัดคลิปก่อนดีกว่า โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วเนาะ กีตาร์นั่งตัดคลิปไปประมาณ สองชั่วโมงได้อะ ก็ตัดไปได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เหลือเช็คเสียงภาพนิดหน่อย ก็จะเสร็จแล้วเนาะ แต่ว่าตอนนี้ขอตัว พักเบรกแล้วก็ไปตำส้มตำกินกันดีกว่าเนาะ เป็นอะไร คลุกคลุกคลุก เขือเทศ มะละกอ ใส่สตอด้วยนิดนึง ถั่วฝักยาวแล้วก็พริก ใส่แค่นี้พอ กระเทียม มะนาว มีไหม ใส่มะเขือด้วยหนึ่งลูก เดี๋ยวจะเตรียมเครื่องก่อน โขลกตรงนี้น่าจะโอเคกว่าเนาะ ใส่เครื่อง ผักไปใส่ทีหลัง น้ำปลา ยี่ห้อนี้อร่อยมาก ช้อนนิดๆ แล้วก็ปลาร้า หนึ่ง แค่นี้พอ ผงชูรส ใครไม่ใส่ก็ได้นะแต่กีตาร์ใส่ไปงั้นแหละ แล้วก็น้ำตาล ตำให้เข้ากัน กินคนเดียวใส่แค่นี้พอ ใส่ผัก ตำให้เข้ากันค่ะ ส่วนใหญ่ให้แม่ทำให้กินไง นี่ได้อยู่นะหน้าตา ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ ชิมนี่ ได้ละ รสชาติใช้ได้เลย ส้มตำใบกีตาร์ หน้าตาใช้ได้อยู่นะ ส้มตำเสร็จแล้วค่ะ นี่หน้าตาใช้ได้ไหม หน้าตาใช้ได้อยู่เนาะ แล้วก็น้ำปลาร้าเข้มๆ สีเข้มๆอย่างนี้ โอเค ไปกินกันเถอะ กินแค่ส้มตำนี่แหละ ขอตัวกินส้มตำกันนะคะทุกคน ส้มตำจริงๆ อืม แซ่บ แซ่บนัว นัวปลาร้า ถ่ายคลิปก็ต้องกินให้ดูดีนิดนึง นี่ก็จะมีมะเขือแล้วก็มีสตอ อืม เดี๋ยวมาแกะขนมกินกัน ทานแบบ ขนมปัง กะทิสับปะรด อืม ว่างั้น ขนมปี๊บเนาะ บ้านเราอยู่ในกระปี๊บ งานกีฬาสี ไม่ได้กินนานมากละ อืม น่ากินมากเลย นี่นะคะทุกคน ขนมไทย อันนี้กินได้กินได้เพราะว่าไม่หวาน แล้วก็มีรสเปรี้ยวของสับปะรด แล้วก็มีแป้งนิดหน่อย ก็เลยกินได้ อืม รสชาติที่คุ้นเคย <laughs> เกือบจะลืมไปแล้วนะเนี่ย ไม่ได้กินแบบนานมากๆมากๆมากๆแล้ว อีกชิ้นหนึ่ง อืม แล้วก็นมเปรี้ยว ดัชมิล โอ้โห ข้างนอกแบบมืดมากอะ แล้วก็ลมด้วย ฝนจะตกแน่ๆเลย เห็นไหม ครึ้มมาใช่ แล้วก็ลมเย็นๆ เป็นสัญญาณบอกว่าฝนกำลังจะมานะคะ โอ้ย วันนี้ก็จะอากาศเย็นน่ะ เอาละ ไม่ใช่ขนม นางได้ยินเสียงก๊อบแก๊บไม่ได้เลย คิดว่าแกะขนมให้กิน มันเป็นนมเปรี้ยวแมวกินไม่ได้หรอก เข้าใจไหม อันนี้ก็ไม่ได้กินมาแบบนานมากๆ มากๆ มากๆ ก็จำไม่ได้อะ กินครั้งสองครั้งนี่แหละ แต่นานแล้วอะหลายปีละ อร่อย อะไรจ๊ะ ฮะ ตามไม่หยุดเลย สองสามวันเนี้ย นอนเฝ้าไม่ยอมไปไหนเลยนะ อะไรล่ะ นกเหรอ เห็นนกเหรอ ดีกว่า เดี๋ยวตัดคลิปต่อให้เสร็จดีกว่านะจ๊ะ เดี๋ยวแม่ก็จะ กลับมาแล้ว เดี๋ยวไม่มีเวลา ค่ำๆก็น่าจะมาถึงเนาะ เดี๋ยวเรารีบตัดคลิปให้มันเสร็จแล้วก็ลง YouTube เลย
คนกีตาร์ตัดคลิปเสร็จแล้ว เหลือ
อัปโหลดนะคะ กีตาร์คิดว่าจะทำพิซซ่าเวียดนามกินเนาะ เป็นก็เอาเครื่องที่มีในตู้เย็นมีอะไรก็ใส่อันนั้นเนาะ ที่จริงอยากได้หมูหยอง แต่ว่าเราจะทำหมูสับแทน เป็นวิธีการแบบเดาๆนะ หมูก่อน น้ำมัน ซอส ก็จะวางลงไปบนกระทะแบบนี้เลย กระทะ เสร็จแล้ว แบบนี้ เอาไข่ทาทาทาไปให้มันทั่วๆ เคาะลงไปนิดนึง ตามชอบเลยใส่เยอะใส่น้อย ฉีกเอาเนาะ ฉีกมันเป็นแผ่น เพื่อเพิ่มความรสชาตินัวๆว้าว กรอบนะทุกคน ดูดิ ก็จะได้ พิซซ่าแบบนี้ กีตาร์จะวางบนตะแกรงให้มันแบบว่า ไอ้นี่ก่อน ไม่ร้อนเท่าไหร่ก่อนนี่พักไว้ เพราะว่าถ้าเราใส่จานเลยอ่ะ มันจะทำให้ไม่กรอบเนาะ ก็จะพักไว้ตรงนี้นิดนึง เสร็จแล้วพิซซ่า เวียดนามเนาะ เป็นแบบสูตรของเราเอง <laughs> พอมันแบบหายร้อนแล้วกีตาร์ก็จะ ใส่จานนี้ กรอบมาก นี่นะคะมีเอ <laughs> พิซซ่าเวียดนามเนาะ ก็ใส่เครื่องตามที่มีในตู้เย็น เดี๋ยวกีตาร์จะชิม อร่อย ดูนะจ๊ะ เจอกันครั้งแรก
อืม
ขอแค่อย่ากัดกันก็พอ เห็นไหม
บ่กัดบ่กัดอีนี่สิมีหมู่
ข้ามาร้องใหญ่เลย ตื่นเต้น
อืมมีเพื่อน
ตอนตาเขามาบ้านใหม่ๆมันก็ห้องเสีย เลียเลียเลีย
หอมใหญ่เลย
มาเรือ มาเรือ เหรอ เออ ตัวใหญ่เนาะ เนี่ย กินนมแข่งกัน มาลูกขอถ่ายรูปหน่อย ขอถ่ายรูปหน่อย อยู่ไม่นิ่งเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊บ อุ๊บ ตามเขาต้อยไปไม่หยุด ตามเขาไม่หยุดเลย เออเพื่อนใหม่อ่ะ ก็ ลากันไป โดยภาพสมาชิกใหม่นะคะ ตอนนี้กำลัง กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ ไม่รู้ว่าเล่นกันหรือว่ากัดกัน <laughs> อยู่แบบเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยมาสักพักแล้วดูดิ <laughs> กอดรัดฟัดเหวี่ยง <laughs> ก็เจอกันใหม่วอล์กหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย <laughs> ปิดกล้องด้วยมา